มับเข้าให้มับเข้าให้โอ้ยไปเสเบิดนอ ติดลองดินแตก สายฟูอย่าตกใจนะครับผม ค่อยๆดึงออกตรงนี้นะครับค่อยๆดึงออกนะครับ แบบนี้ครับ ค่อยๆดึงออกนะครับผม ถ้ามันของตรงไหนเขาก็ เคลียร์ๆนะครับ ปลดมันออกนะครับ ก็จะออกมาแบบนี้ครับ เป็นเรื่องปกติครับผม ของการตกปลา บ่มีไผตีสายบ่ฟูครับผม ก็ตีไปเรื่อยนะครับผม ตามคลองนะครับ เราตีไปเรื่อยแบบนี้นะครับ มีตัวเดียวมันก็กัดครับผม แต่ว่ากัดเท่ากับใหญ่ไหมนะครับผม อย่าไปยากนะครับ เห็นกอหญ้าแบบนี้ครับผมตีใส่เลยครับผม บ่ต้องย่านนะครับ บ่มีติดนะครับ กบยางของผมนะครับผมของเจ้าอื่นคือกันนะครับผม นี่ครับผม สายฟูเป็นเรื่องปกตินะครับ นี่ครับ เคลียร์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 นะครับผม เนี่ยนะครับผม เคลียร์แบบนี้นะครับผมตีตรงไหนนะครับผม แล้วก็เคลียร์เคลียร์ปลดปลดออกนะครับ นี่ แป๊บเดียวนะครับผมเดี๋ยวมันก็ออกมาแล้วนะครับ นี่หมดแล้วนะครับผมในส่วนที่มันฟูนะครับ ที่เหลือเก็บใส่กลับเหมือนเดิมนะครับ ฟูมันมีหลายกรณีนะครับผมบางที่ก็ ตีผิดจังหวะนะครับผม บางที่เขาตีน้ำหนักมือ ผิดเพี้ยนไปนะครับผมมันอาจจะเฮ็ดให้ฟูได้นะครับ คลิปผมก็บ่มีหยังหลายหรอกครับสาระแน่บ่มีสาระแน่นะครับ มันก็มีหน้านะครับผมคนหนึ่งนะครับผมเพิ่นตกปลานะครับคือกันนะครับผม ก็ย่างอยู่ฝั่งพุ่นนะครับผม มีตัวกัดไหมครับผม
ได้มาสามตัวครับนะ
สามตัว
ครับ
โหไปเอาอยู่ไหนเนี่ย
ข้างในแหละครับ แต่มันเงียบมากกว่าครับ
เหรอ
ใช่ครับ ตัวกัดน้อยมากครับ
ผมมายืนตีตั้งแต่เช้าแล้วเงียบเลยเนี่ย
นะลองไปตีตรงตรงนู้นก็ได้ครับ มีคลองลอกใหม่เหมือนกันครับ
ข้างหลังอะนะ
ใช่ครับ
อ๋อลอกแล้วเหรอ
ลอกลอกแล้วครับ
อ๋อ
ตีเล่นเมื่อวานตอนเย็นได้มาสองสามตัวครับ
อ๋อตรงคลองข้างหลังอะนะ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับผมอ๋อสามตัวนี้ได้ข้างในนี้เหรอ
ครับ
โอ้สุดยอดเลย
ครับ
กลับแล้วครับเนี่ย
กลับแล้วครับนะ
ได้ตัวแล้วก็สบายใจแล้วเนาะ <laughs> ตีแต่เช้ายังเงียบอยู่เลย ย่างตีเข้าไปเรื่อยนะผมเลาะข้างคลองเข้าไปเรื่อยนะผม มีตัวหรือว่ามีตัวนะครับผม เดี๋ยวก็ ดูกันนะครับผมคลองนี้นะครับผม แต่เมื่อกี้ก็มี หน้าคนหนึ่งนะครับผมเพิ่นย่างออกไปเพิ่นก็ได้อยู่สองสามตัวนะครับผม แต่ว่า ของเฮานี่ยังบ่ทันกัดอยู่เลยครับ บ่ทันกัดจักตัวอยู่ ตั้งแต่เช้านะครับ ก็มีตัวขยับแค่ตัวเดียวนะครับปลาน้อยนะครับเมื่อเช้า ขยับกัดอยู่ที่หนึ่งนะครับผมก็ที่เหลือก็ เงียบนะครับผม สู้กันต่อไปนะครับผม การตกปลานะครับผม บ่มีหยังผิดบ่มีหยังถูกครับ ได้หรือว่าได้ปลานะครับผมอันนั้นเดี๋ยวก็จังว่ากันอีกทีนึงนะครับ ครับผม การตีปลานะผมย่างมาถ้าเราเจอแหลมแบบนี้นะครับผม อย่าฟ้าวเข้าไปครับผม เราต้องเช็คไม้ก่อนครับ นี่ครับผมโดยการส่งเหยื่อเทพของเราเข้าไปนะครับผม นี่ เช็คเพิ่งนะครับว่า แต่ถ้าไม้แบบนี้นี่ถ้ามีตัวนี่บ่พลาดนะครับ โอเคครับ สี่ไม้หาไม้บ่มีนะครับผม น่าจะบ่มีตัวนะครับผม บ่มีตัวก็บ่ยากครับผม เปลี่ยนจุดตีนะครับผม อย่าไปคิดยาก นะครับ ตีไปเรื่อยนะครับผม ตรงไหนที่เราคิดว่ามันสิมีปลานะครับผมตี นะครับผมจังข้างฝั่งนะครับจุดตรงนั้นนะครับผมข้างผักตบนะครับ เราก็จะตี ยัดเข้าไปแบบนี้นะครับผมให้มันใกล้เคียงที่สุดนะครับ แล้วก็ค่อยๆดึงลงแบบนี้นะครับผม นี่ครับ ลักษณะการตีนะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ที่เหลือผมก็จะก่อเร็วแล้วนะครับ กลางคลองส่วนมากผมก็ บ่ค่อยก่อนี่นะครับผมผมก็จะ วัดกันที่อยู่ประมาณ สามเมตรนะครับผมสามเมตรสี่เมตรห้าเมตรประมาณนี้นะครับผมจาก ริมฝั่งมานะครับผม ส่วนมากผมก็จะตี ก่อมาแล้วถ้าปลาบ่กินผมก็ ก่อกลับแล้วนะครับผม เอ๊ะแต่ก็แปลกนะครับ คลองงามๆแบบนี้นี่ ว่ามันมีคนเอาไปเบิดแล้วบ่บ่เบิดนะแต่เก่าปลานี่นะ ในน้ำมีปลาเด้เพิ่นบอก นี่ผมก็ยืนตีอยู่ พักหนึ่งแล้วนะครับผม ก็ยังเงียบอยู่นะครับผม การตีนะครับผมก็จะไล่เก็บทุกรายละเอียดนะครับตีเช็คไปเรื่อยนะครับ ตีกวาดไปเรื่อยนะครับ มีนะครับปลา ในคลองนี่ แต่ก็บ่รู้ว่าคือบ่กัด ปกติตอนเช้านี่ มันน่าจะกัดดีเดะตามข้ามฝั่ง ย่างไปย่างมาก็ร้อนนะครับร้อนอยู่เดะเห็นว่าก็ได้ มีแต่ฮอยตีนคน มันบ่ส่ำงานบุญพู้นบ่นี่ ตีใส่หัวนกจักบาดกันนะมันคือบินดีแท้ มีคนมาตีหน้าดินเสยติ คือมีขยะ คือบ่เก็บขยะกลับไปนำ เอาตีข้ามฝั่งคือเก่าล่ะครับ เลยขึ้นโคกพู้น อย่าเกาะ เออ ลุกมามา บ้าเพิ่นตีจั่งใดเพิ่นคือตีได้ปลา ให้เราตีเรามันคือบ่กัด กัดให้แหน่จักโต พอให้ได้คิดคลิปนำเพิ่นแหน่